สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่ช่วงเวลารับชมข่าวเคเบิลทีวีท้องถิ่นเพื่อการศึกษาเทศบาลนครแม่สอดค่ะ วันนี้มีข่าวอะไรน่าสนใจเชิญรับชมค่ะ โรงเรียนเทศบาลวัดดอนแก้ว จัดโครงการทำนาข้าวเกษตรอินทรีย์ เพื่อเรียนรู้การดำรงชีวิตของเกษตรกร ชมรมผู้สูงอายุชุมชนปูแดงจัดกิจกรรมส่งเสริมสุขภาพประจำเดือนกรกฎาคม โรงเรียนสรรพวิทยาคมจัดการอบรมมารยาทงามตามแบบไทย น้อมใจในศาสนาตามหลักปรัชญาของพ่อหลวง โรงเรียนเทศบาลวัดดอนแก้วจัดโครงการทำนาข้าวเกษตรอินทรีย์ เรียนรู้แบบวิถีชีวิตจริงของการเป็นเกษตรกรค่ะ ดร.เทิดเกียรติ ชินสรนันท์นายกเทศมนตรีนครแม่สอดมอบหมายให้ว่าที่ร้อยตรีประเสริฐ ปวงละคร รองนายกเทศมนตรีเป็นประธานเปิดโครงการทำนาข้าวอินทรีย์เพื่อเรียนรู้แบบการดำรงชีวิตจริงของการเป็นเกษตรกรที่แปลงสาธิตการทำนาข้าวอินทรีย์โรงเรียนเทศบาลวัดดอนแก้วอำเภอแม่สอดจังหวัดตากโดยมีนายไพรัตน์อินริรายผู้อำนวยการสถานศึกษาโรงเรียนเทศบาลวัดดอนแก้วเป็นผู้กล่าวรายงานโดยมีผู้ปฏิบัติงานเป็นนักเรียนโรงเรียนเทศบาลวัดดอนแก้วระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1-3 ร่วมกับส่วนราชการทหารชกร.4 เจ้าหน้าที่สถานีตำรวจภูธรแม่สอดนิสิตนักศึกษานักเรียนโรงเรียนเทศบาลวัดบุญยวาสนพค 33 และคณะผู้บริหารสมาชิกสภาเทศบาลนครแม่สอดซึ่งเป็นหน่วยงานที่ปฏิบัติงานในพื้นที่เข้าร่วมกิจกรรมดังกล่าวโครงการทำนาข้าวอินทรีย์เป็นการฝึกให้นักเรียนได้เรียนรู้ถึงวิถีชีวิตของเกษตรกรไทยที่แท้จริงตั้งแต่อดีตเป็นการจัดกระบวนการเรียนรู้สู่ทางการศึกษาจากความจริงสืบสานภูมิปัญญาวิถีชีวิตไทยเศรษฐกิจพอเพียงรองนายกเทศมนตรีนครแม่สอดกล่าวว่าคณะผู้บริหารเทศบาลนครแม่สอดมีนโยบายส่งเสริมให้นักเรียนได้ฝึกการเรียนรู้วิถีชีวิตไทยแบบเศรษฐกิจพอเพียงได้บรรจุวิชาทำนาเข้าเป็นวิชาหลักสูตรในสถานศึกษา สำหรับการเรียนการสอนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1-3 ในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 เรียนรู้เกี่ยวกับการเตรียมดิน การดำนาปลูกข้าว ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2 เรียนรู้เกี่ยวกับการป้องกันวัชพืชแมลงในไร่นาสวน ส่วนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ศึกษาเกี่ยวกับวิธีการเก็บเกี่ยว การทำนาในปัจจุบัน ซึ่งใช้ปุ๋ยอินทรีย์แทนปุ๋ยเคมี นำไปสู่การเรียนรู้ด้านการเกษตร สู่กระบวนการเรียนรู้จริง ดำเนินตามแนวพระราชดำริเศรษฐกิจพอเพียง สืบเนื่องจากการเข้าสำรวจข้อมูลในชุมชนต่างๆ พื้นที่เขตบริการของโรงเรียนที่ผ่านมา ซึ่งประกอบด้วยชุมชนสองแคว1ชุมชนสองแคว2ชุมชนประชารักษ์ ชุมชนอินทรคีรี พบว่าสมาชิกในชุมชนเหล่านี้เคยประกอบอาชีพทำนา เป็นอาชีพหลักมาก่อน ปัจจุบันพบว่าคงเหลือเพียงชุมชนละ 1-2 ครอบครัว ที่ยังคงประกอบอาชีพทำนา บางชุมชนไม่มีผู้สืบทอดการประกอบอาชีพทำนาเลย ซึ่งบุตรหลานหลังจากได้รับการจัดสรรแบ่งส่วนเป็นมรดก ก็นำที่ดินไปขายต่อให้แก่นายทุน และเดินทางไปทำงานขายแรงงานในกรุงเทพมหานครส่วนมาก โรงเรียนเทศบาลวัดดอนแก้วจึงได้จัดทำโครงการนำนักเรียนทำนาขึ้น บรรจุในแผนการเรียนการสอน และได้รับความอนุเคราะห์ที่ดินทำนาจากผู้เป็นเจ้าของที่ดินจำนวน 5 ไร่ เพื่อใช้ในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนโครงการดังกล่าว และสามารถสืบทอดความรู้ภูมิปัญญาท้องถิ่น สืบสานประเพณีวัฒนธรรมการทำนา สู่ชุมชนท้องถิ่นอย่างยั่งยืนต่อไป
โรงพยาบาลแม่สอดจัดโครงการพัฒนาศักยภาพผู้บริหารระดับกลางค่ะ
ที่ห้องประชุมเพชรชมพูชั้น 5 อาคารเฉลิมพระเกียรติ 6 รอบพระชนมพรรษา โรงพยาบาลแม่สอด นายแพทย์จรัญวิวัฒน์คุณูปการ ผู้อำนวยการโรงพยาบาลแม่สอดเป็นประธานเปิดการอบรมโครงการพัฒนาศักยภาพผู้บริหารระดับกลาง เรื่องเทคนิคการฝึกตนเองให้มีความคิดสร้างสรรค์ และคิดอย่างเป็นระบบ โดยมีดร.ถาวร ล่อการองผู้อำนวยการวิทยาลัยพยาบาล บรมราชชนนี นครลำปาง เป็นวิทยากรบรรยาย ผู้อำนวยการโรงพยาบาลแม่สอดกล่าวว่า คณะกรรมการบริหารและทรัพยากรบุคคล ได้เห็นถึงความสำคัญของการพัฒนาบุคลากร โดยเฉพาะผู้บริหารระดับกลาง รวมถึงเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลแม่สอด ให้มีความรู้และพัฒนาศักยภาพเป็นผู้บริหารยุคใหม่ที่มีประสิทธิภาพสูง และมีความรู้ความสามารถในด้านการคิดอย่างสร้างสรรค์เป็นระบบ ทั้งนี้เพื่อพัฒนาความรู้ความสามารถของผู้บริหารระดับกลาง ในด้านการคิดเชิงกลยุทธ์ ให้สามารถวางแผนเชิงกลยุทธ์ได้อย่างมีประสิทธิภาพ พัฒนาภาวะผู้นำให้มีความเป็นผู้นำ 360 องศา และเสริมสร้างศักยภาพการบริหารได้ผลคนเป็นสุข
โรงเรียนสรรพวิทยาคมจัดการอบรมมารยาทงามตามแบบไทย น้อมใจในศาสนา ตามหลักปรัชญาพ่อหลวงค่ะ
ณ อาคารหอประชุมโรงเรียนสรรพวิทยาคม อำเภอแม่สอดจังหวัดตาก นายสมศักดิ์เลิศรัตนพันธ์ ผู้อำนวยการโรงเรียนสรรพวิทยาคม เป็นประธานพิธีเปิดการอบรมมารยาทงามตามแบบไทย น้อมใจในศาสนา ตามหลักปรัชญาของพ่อหลวง และนางนาตยานีว่องไว ตัวแทนคณะครูอาจารย์ กลุ่มสาระการเรียนรู้สังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมได้กล่าวไว้ว่า ปัจจุบันการดำเนินชีวิตของคนไทยแต่ละวันคงปฏิเสธไม่ได้ ว่าต้องอยู่ร่วมกับผู้อื่นในสังคม ดังนั้นการปฏิบัติตนด้วยมารยาทที่เหมาะสม จึงเป็นสิ่งที่มีความสำคัญอย่างยิ่งที่จะทำให้แต่ละบุคคลเป็นที่ยอมรับนับถือในสังคม และผู้คนรอบข้าง จึงได้จัดการอบรมโดยมีวัตถุประสงค์ เพื่อให้นักเรียนสามารถนำความรู้ที่ได้รับไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้อย่างถูกต้องและเหมาะสมนำความรู้มารยาทงามตามแบบไทย ไปเผยแพร่ในโอกาสต่างๆ และสืบสานวัฒนธรรมมารยาทงามตามแบบไทย ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของชาติไทย การอบรมมารยาทงามตามแบบไทย น้อมใจศาสนา ตามหลักปรัชญาของพ่อหลวงในครั้งนี้ มีผู้เข้าร่วมการอบรมจำนวนทั้งสิ้น 87 คน
โรงพยาบาลแม่สอดจัดโครงการอบรมอาสาสมัครผู้ดูแลผู้สูงอายุในชุมชนค่ะ
ที่ห้องประชุมเพทายชั้นล่างอาคารเฉลิมพระเกียรติ 6 รอบพระชนมพรรษาโรงพยาบาลแม่สอด ทีมสหสาขาวิชาชีพ จัดการอบรมดูแลผู้สูงอายุ โครงการพัฒนาระบบการดูแลระยะยาวสำหรับผู้สูงอายุที่มีภาวะพึ่งพิงในชุมชนอำเภอแม่สอด เพื่อให้อาสาสมัครผู้ดูแลผู้สูงอายุ มีความรู้ความเข้าใจ สามารถให้บริการหรือคำแนะนำในเบื้องต้น การดูแลรักษาสุขภาพผู้สูงอายุติดเตียงในชุมชนได้อย่างมีคุณภาพ ตลอดจนการประสานงานกับสถานพยาบาลในพื้นที่ เพื่อให้การดูแลผู้สูงอายุอย่างเป็นระบบ โดยคณะวิทยากรจากศูนย์อนามัยที่ 9 จังหวัดพิษณุโลก และทีมสหสาขาวิชาชีพ โรงพยาบาลแม่สอด จัดการอบรมให้ความรู้
ชมรมผู้สูงอายุชุมชนปูแดงจัดกิจกรรมและการประชุมประจำเดือนกรกฎาคมค่ะ
ที่ทำการชุมชนปูแดง อำเภอแม่สอดจังหวัดตาก นายณรงค์อุตมะ ประธานชุมชนปูแดง พร้อมด้วยนางอาภรณ์แสนเอื้อย หัวหน้ากลุ่มผู้สูงอายุชุมชนปูแดง นำกลุ่มสมาชิกผู้สูงอายุจัดกิจกรรมประจำเดือนกรกฎาคม พร้อมทั้งกิจกรรมส่งเสริมสุขภาพของผู้สูงวัย ซึ่งการจัดกิจกรรมของชมรมผู้สูงอายุนั้น จัดขึ้นเพื่อส่งเสริมสุขภาพแก่ผู้สูงอายุ ให้มีสุขภาพที่แข็งแรง เป็นการดูแลภาวะจิตใจให้สดชื่นอยู่เสมอ ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ และเพื่อให้ผู้สูงอายุมีโอกาสพบปะแลกเปลี่ยนความคิดเห็นซึ่งกันและกัน โดยกิจกรรมวันนี้เริ่มด้วยการตรวจสุขภาพวัดความดันโลหิต ต่อด้วยกิจกรรมการไหว้พระสวดมนต์นั่งสมาธิ การรับฟังบรรยายให้ความรู้เกี่ยวกับการดูแลตนเอง พร้อมกิจกรรมออกกำลังกายในท่ากายบริหารที่เหมาะสมกับวัย โดยเจ้าหน้าที่คลินิกชุมชนอบอุ่นเทศบาลนครแม่สอด พร้อมกันนี้มีการให้ความรู้แก่ผู้สูงอายุ ในเรื่องของการดำเนินชีวิตตามแนวเศรษฐกิจพอเพียง ค่านิยมหลัก 12 ประการ และการแนะนำคณะกรรมการผู้สูงอายุชุมชนปูแดงชุดใหม่ และการสมัครเข้าโครงการหมู่บ้านรักษาศีลห้าตามมติเถรสมาคม ปิดท้ายด้วยการรับประทานอาหารกลางวันร่วมกัน
โรงพยาบาลแม่สอดร่วมกับมูลนิธิพอสว จัดโครงการผ่าตัดตาต้อกระจกแก่ประชาชนผู้ยากไร้พื้นที่ชายแดนจังหวัดตาก 200 คนค่ะ
มูลนิธิพอสว มูลนิธิแม่ฟ้าหลวงในพระบรมราชูปถัมภ์ วิทยาลัยจักษุแพทย์แห่งประเทศไทยและจังหวัดตาก ร่วมดำเนินการผ่าตัดตาต้อกระจก ที่โรงพยาบาลแม่สอดเพื่อทูลเกล้าถวายเป็นพระราชกุศล และเทิดพระเกียรติสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี สมเด็จย่า เนื่องในวโรกาสวันคล้ายวันพระราชสมภพปีที่ 115โดยทางทีมผ่าตัดชุดนี้ได้เริ่มดำเนินการสำรวจผู้มีปัญหาทางสายตามาตั้งแต่ต้นปี และทำการคัดกรองผู้ป่วยเพื่อสรรหาผู้สมควรได้รับการรักษาโดยวิธีการผ่าตัด ทั้งคนไทยและคนต่างชาติในพื้นที่อำเภอแม่สอด อำเภอท่าสองยาง อำเภอแม่ระมาด อำเภอพบพระ และอำเภออุ้มผาง โดยพบผู้ป่วยอยู่ในระยะเข้าข่ายที่แพทย์จะให้ทำการผ่าตัดจำนวน 200 ราย จึงนัดมารับการรักษา ณ โรงพยาบาลแม่สอด ระหว่างวันที่ 23 ถึง 25 กรกฎาคม 2558 และมีกำหนดเปิดตาเพื่อประเมินการผ่าตัดในวันที่ 26 กรกฎาคม 2558 ซึ่งโรคตาต้อกระจกไม่ใช่โรคที่ร้ายแรง สามารถรับการรักษาให้หายขาดได้ หากไปพบแพทย์และทำการรักษาโดยการผ่าตัดเปลี่ยนแก้วตาเทียม โดยผู้รับการผ่าตัดต้องพักรักษาตัวอยู่โรงพยาบาลหรือสถานพยาบาลเพียง 1-2 วัน หลังจากนั้นสามารถกลับไปรักษาตัวเองอยู่ที่บ้าน โดยปฏิบัติตามคำแนะนำของแพทย์ ซึ่งไม่มีอะไรยุ่งยากนัก ภายในระยะเวลาเพียงแค่ 2 สัปดาห์ ก็สามารถหายขาดจากโรคดังกล่าวได้ สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี เมื่อครั้งยังมีพระชนมาชีพอยู่ ทรงห่วงใยในทุกข์ยากของพสกนิกรผู้ยากไร้ และอยู่ในพื้นที่ทุรกันดารห่างไกล พระองค์ได้ระดมแพทย์อาสา ผู้มีจิตใจเมตตาเยี่ยงเดียวกับพระองค์ท่าน ออกดำเนินการรักษาผู้ป่วยที่ยากไร้เหล่านั้น ในปัจจุบันแม้จะเสด็จสู่สวรรคาลัยไปถึง 20 ปีแล้ว แต่ผู้ที่จงรักภักดีต่อพระองค์ ยังคงดำเนินการสืบสานพระราชปณิธานในด้านสุขภาพของพสกนิกรต่อไป
ศูนย์การเรียนการสอนภาษาพม่า สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขต 38 จัดโครงการค่ายภาษาและวัฒนธรรมพม่า ประจำปีการศึกษา 2558 ค่ะ
ที่อาคาร1โรงเรียนสรรพวิทยาคม อำเภอแม่สอดจังหวัดตาก นายสมศักดิ์เลิศรัตนพันธ์ ผู้อำนวยการโรงเรียนสรรพวิทยาคม และผู้จัดการศูนย์พัฒนาการเรียนรู้การสอนภาษาพม่า เป็นประธานเปิดโครงการค่ายภาษาและวัฒนธรรมพม่าระหว่างโรงเรียน ตามโครงการพัฒนาการเรียนการสอนภาษาพม่าสำหรับนักเรียนประจำปีงบประมาณ 2558 โดยมีตัวแทนนักเรียนจากโรงเรียนต่างๆ ดังนี้ตัวแทนนักเรียนจากโรงเรียนสรรพวิทยาคม โรงเรียนแม่จราวิทยาคม โรงเรียนพบพระวิทยาคม โรงเรียนเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี โรงเรียนบ้านแม่ตาว โรงเรียนเทศบาลวัดบุญยวาส โรงเรียนเทศบาลวัดดอนแก้ว มีจำนวนผู้เข้ารับการอบรมครั้งนี้กว่า 170 คน โดยวัตถุประสงค์ของการจัดอบรมเพื่อเป็นการพัฒนานักเรียนที่เรียนภาษาพม่าในโรงเรียน เขตสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาเขต 38 หรือสพม 38 ได้ตระหนักและเห็นคุณค่าของการเรียนภาษาพม่า วัฒนธรรมและเศรษฐกิจของภาษาพม่า ส่งเสริมให้นักเรียนได้แสดงศักยภาพความรู้ความสามารถ ทางด้านภาษาพม่า ในทักษะการพูด ฟัง อ่าน เขียน สร้างสัมพันธไมตรีที่ดีระหว่างโรงเรียนในเครือข่ายเดียวกัน บรรยากาศการอบรมเป็นไปอย่างสนุกสนาน และได้ความรู้ในเวลาเดียวกัน
หมดเวลารับชมข่าวเคเบิลทีวีท้องถิ่นเพื่อการศึกษาเทศบาลนครแม่สอดในช่วงเวลานี้แล้วค่ะ ท่านสามารถรับชมข่าวย้อนหลังได้ที่ Facebook สำนักข่าวนครแม่สอดค่ะ วันนี้ดิฉันกรวรรณนาแก้ว ต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อน พบกันได้ใหม่ในช่วงหน้า สวัสดีค่ะ